SVI ประเมิน ทรัมป์ขึ้นกำแพงภาษีกระทบบริษัทไม่มาก หลังตั้งฐานผลิตแห่งใหม่ ที่สหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วเชื่อไทยเนื้อหอมรับออเดอร์ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เพิ่ม นายกฤษ ลี้ถาวรผู้บริหารด้านการเงินบริษัท SVI จำกัด มหาชน ประเมินสถานการณ์หลังสหรัฐออกประกาศนโยบายอัตราภาษีต่างตอบแทน Reciprocal Trade and Tariffs มั่นใจว่าจะไม่กระทบต่อการดำเนินงานของบริษัทมากนัก ขณะเดียวกันบริษัทได้บริหารจัดการความเสี่ยง เพื่อรองรับนโยบายการค้าของสหรัฐที่เปลี่ยนแปลงไป โดยได้ลงทุนจัดตั้งฐานการผลิตสินค้าประเภทวงจรไฟฟ้า และผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์สำเร็จรูป ให้แก่ลูกค้าที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่รัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาขนาดพื้นที่ 5,000 ตารางเมตร ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมามีกำลังการผลิตคิดเป็นมูลค่า 100-110 ล้านเหรียญสหรัฐ สามารถชดเชยความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนทางการค้าโลก นอกจากนี้รายได้จากออเดอร์ที่ส่งไปยังสหรัฐ คิดเป็น 17% ของรายได้รวมในปีที่ผ่านมาที่ทำได้ 624 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรามองว่าผลกระทบจากการขึ้นเพดานภาษีครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อเราไม่มากนัก เนื่องจากได้บริหารจัดการความเสี่ยงลดผลกระทบที่เกิดขึ้น หลังมีฐานการผลิตในสหรัฐ และเริ่มผลิตสินค้าได้แล้ว จึงเชื่อมั่นว่าทั้งปีจะยังสามารถผลักดันการเติบโตของยอดขายทั้งปีได้ตามแผน